อยากใส่ Google Calendar ในเว็บไซต์ของเราทำอย่างไร พลากรสอนสร้างเว็บ สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บนะครับสำหรับคนที่อยากนำ Google Calendar ของเรานะครับ ไปฝังหรือว่าไปใส่ในเว็บไซต์ในหน้าที่เราต้องการนะครับ ก็สามารถทำได้ไม่ยากนะครับ ในวิดีโอนี้ครับ เราก็จะมาดูกันครับว่าเราจะฝัง Google Calendar ในเว็บไซต์ที่ทำด้วย Wordpress ของเราได้อย่างไรนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูครับก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับ ไปดูวิดีโอกันได้เลยครับ ก่อนที่เราจะนำ Google Calendar ไปฝังไว้ในเว็บไซต์ของเราได้นะครับ เราก็ต้องทำการล็อกอินเข้า Gmail ของเราไว้ก่อนนะครับผมพอล็อกอินเสร็จแล้วให้เราไปตรงนี้เลยครับผมไปที่จุด 9 จุดตรงนี้นะครับ เราคลิก 1 ที พอคลิกแล้วเราก็จะเจอกับปฏิทินของเราอยู่ตรงนี้ เราคลิกลงไปเลยครับ พอคลิกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นเจ้าปฏิทินของเราแล้ว ทีนี้ถ้าเราอยากจะสร้างอีเวนต์หรืออยากจะสร้างการแจ้งเตือนเนี่ยเราก็คลิกที่ปฏิทิน 1 ที มันก็สามารถสร้างได้ แล้วก็พิมพ์ชื่อเข้าไปสักหน่อยอย่างเช่นวันที่ 19 ผมมีสอน Google Calendar ลงตัวนะครับผมเหมือนวิดีโอนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกได้เลย เราจะเลือกเวลาจะเลือกอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้สถานที่ก็เพิ่มได้ครับ อธิบายก็เพิ่มได้ เรากดบันทึกไป 1 ทีครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราอยากจะเอาแผ่นนี้ทั้งแผ่นไปฝังไว้ในเว็บไซต์เราทำแบบนี้ครับ เราไปทางด้านซ้ายมือก็จะเจอกับตัวชื่อปฏิทินของเรานะครับ อันนี้คือชื่อ user ของผม เราอยากฝังปฏิทินอันไหนเราก็ไปที่ตัวนั้นนะครับ แล้วก็ไปที่จุด 3 จุดแนวตั้งของตัวนั้นแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิก 1 ทีครับ จากนั้นนะครับไปที่การตั้งค่าและแชร์แบบนี้นะครับ เราคลิก 1 ที พอคลิกมาแล้วนะครับ เราก็ลงมานะครับ ใช้งานร่วมกับปฏิทินตรงนี้ทางฝั่งซ้าย ใช้งานร่วมกับปฏิทิน เราคลิก 1 ทีครับ มันก็จะวิ่งไปสู่แถวแถวนี้นะครับผมนี่แถวแถวนี้เนี่ยเราก็จะมีโค้ดสำหรับการฝังนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลย หรือถ้าเกิดว่าเราอยากปรับแต่งก็ทำได้โดยการคลิกปุ่มปรับแต่งหรือ Customize นะครับผม ตรงนี้นะครับเมนูถ้าเป็นในภาษาอังกฤษเราก็อาจจะเทียบเคียงเอานะครับผม ตรงนี้ก็คืออาจจะเป็นการใช้ทำการ integration แบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับแต่งไปได้เลยนะครับผม คลิกไปได้เลย พอคลิกมาแล้วนะครับถ้าเราไม่ต้องการแสดงหัวข้อแล้วก็ติ๊กออกนะครับผมแบบนี้เห็นไหมครับ หัวข้อก็หายไปละ ปุ่มนำทางเอาไหมลองติ๊กออกดูนะครับ ก็จะไม่มีปุ่มละ ก็จะมีให้เลือกวันเดือนปีสัปดาห์อย่างนี้นะครับเราเอาปุ่มนำทางกลับมา ไอคอนการพิมพ์ต้องการให้ปริ้นได้หรือเปล่า ถ้าไม่ต้องการให้ปริ้นก็ติ๊กออก เรียบร้อยนะครับ แท็บมีไหมนะครับ รายการปฏิทิน โซนเวลามีหรือไม่นะครับผม เราสามารถติ๊กเข้าติ๊กออกได้เลย ทีนี้สีพื้นหลังถ้าเราไม่ชอบสีแบบนี้ เราต้องการเปลี่ยนเป็นสีเซสอย่างนี้นะครับผมนี่ เราก็สามารถทำได้เห็นไหมครับ เราได้ละเส้นขอบไม่อยากให้มีแล้วก็เอาออกปุ๊บ มันก็จะสวยงามแบบนี้นะครับผม ทีนี้มุมมองเริ่มต้นเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับ อย่างเช่นเราลองเลือกเป็นสัปดาห์ดูนะครับ พอเลือกเป็นสัปดาห์ก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะมีจันทร์ถึงศุกร์อย่างนี้นะครับ พอเราเลือกใหม่นะครับผมเลือกเป็นเดือน ก็จะเป็นปฏิทินที่พวกเราคุ้นเคยกันนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับสอนสร้างเว็บสอน Google Calendar มาแล้วนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังสามารถกำหนดความกว้างกับความสูงได้ด้วย ตามที่เราต้องการเวลาที่เราไปฝัง เสร็จแล้วนะครับลงมานะครับผมวันที่เริ่มต้นของสัปดาห์ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ ตรงนี้มันเป็นวันอาทิตย์อยู่เห็นไหมครับ ORR ตรงนี้เป็นวันอาทิตย์ ถ้าเราเปลี่ยนวันเริ่มต้นของสัปดาห์เป็นวันจันทร์อย่างนี้ มันก็จะเลื่อนไปครับ ก็กลายเป็นวันจันทร์และเสาร์อาทิตย์อยู่ด้านหลัง อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับผม อันนี้ผมเปลี่ยนให้ดูเท่านี้นะครับ ปฏิทินที่จะแสดงเราก็เลือกได้ ตอนนี้มันเป็นตัวหลักอยู่ contact เราเอาไหม ถ้าไม่เอาเราก็ติ๊กออก วันหยุดไทย ถ้าไม่ต้องการแสดงเราก็ติ๊กออกได้ แต่ส่วนมากคนก็มักจะแสดงกันนะครับ เพราะว่าจะได้รู้นั่นเอง ทีนี้ครับ เราก็ไปเอาข้อมูลตรงนี้มา เรากด Copy Code 1ทีตรงนี้ได้เลย กดปุ๊บมัน Copy เลยนะครับ ตรงนี้พอเรากดตรงนี้ปุ๊บ มันก็ Copy เราก็เอาไปใช้ในเว็บไซต์ของเราได้เลยครับ ไปดูกันเลยครับ พอมาถึงระบบหลังบ้านของ Wordpress นะครับ เราก็ไปที่หน้าที่เราต้องการฝังครับ อย่างเช่นผมจะไปที่เพจแล้วก็ไปที่ All Page ครับ เราคลิกลงไปเลย การฝังนะครับ เดี๋ยวผมจะฝังให้ดู 2 แบบก็คือ แบบฝังใส่หน้าธรรมดากับแบบฝังใส่หน้าที่ใช้ Page Builder หรือว่า Elementor นะครับแบบหน้าธรรมดาก่อน เราไปที่ Home แล้วกด Edit นะครับผมตรงนี้เราคลิก 1 ทีครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือหน้า Home เดี๋ยวผมจะฝังใต้ตรงนี้แล้วกัน ผมก็คลิกตรงนี้ 1 ที แล้วไปกดบวกเพิ่มตรงนี้ครับ เรากดบวก 1 ทีครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็หากล่องหนึ่งนะครับผมที่ชื่อว่า HTML แบบนี้นะครับ ก็จะเจอกับ Custom HTML แบบนี้ เราคลิก 1 ที เรียบร้อยนะครับผม เราก็คลิกขวาแล้วก็เอาโค้ดของเราแปะลงไป อันนี้นะครับ เสร็จแล้วเรากด Preview 1 ทีครับ ตรงนี้ปุ๊บ นี่เรียบร้อยครับ เราก็จะได้แผนที่ เอ้ยไม่ใช่ ได้ปฏิทินมาแล้วนะครับผม นี่ปฏิทินอันนี้นะครับผม เสร็จแล้วเรากดอัปเดต1ที จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเว็บไซต์นะครับผม อันนี้นะครับก็คือหน้า Home ของเรานั่นเอง เดี๋ยวเรากด refresh 1ทีเลยดีกว่า มันจะต้องอยู่ใต้แถวนี้สำหรับปฏิทินของเรานะครับ มาแล้วปฏิทินของเรา นี่ก็จะมีสอนสร้างเว็บกับสอน Google Calendar เราคลิกขึ้นมาดู ก็จะมีรายละเอียดแบบนี้ครับ เห็นไหมครับว่าการฝังเจ้า Google Calendar บนหน้าธรรมดา หรือว่าหน้าบทความแบบนี้นะครับ ง่ายนิดเดียวครับ เดี๋ยวลองไปฝังกันใน Elementor หรือว่า Page Builder กันบ้างครับ จากหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราออกไปก่อน เราออกไปที่ตรงนี้ครับ ตัว Wordpress ตัวนี้ View Page เราออกไปก่อนครับ พอเราคลิกออกมาเราไปหน้าที่เราสร้างไว้ด้วย Elementor แล้วกัน อันหน้านี้กด Edit with Elementor 1 ที พอเรา Edit with Elementor แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลากมาใส่เลยละกัน เดี๋ยวเรากดบวกเพิ่ม1 section แล้วก็เอาแบบคอลัมน์เดียวก่อนก็ได้ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ตัวนี้ครับ ตัวปุ่มโทรศัพท์ตัวนี้ แล้วเราก็ search widget ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า HTML เหมือนเดิม แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปครับ HTML ลากมาวางปึ้งแบบนี้ เสร็จแล้วโค้ดนะครับ เรามาแปะตรงนี้นะครับผม เราคลิกขวา1ที แล้วก็ paste ลงไป นะครับผมเพียงเท่านี้ครับเรียบร้อยเห็นผลทันตานะครับผมกดอัปเดต1ที แล้วเดี๋ยวเรากดรูปลูกตาตรงนี้ครับเพื่อที่จะไปดูหน้าเว็บไซต์ของเรากันครับ มาแล้วครับตอนนี้อยู่หน้าเว็บไซต์แล้วครับผมเราก็จะเห็นแล้วมี Google Calendar ของเราขึ้นมาเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็อีเวนต์ก็คลิกได้ปกติเหมือนตอนที่เราเอาไปฝังในหน้าแบบธรรมดานั่นเองครับเห็นไหมครับว่าการฝัง Google Calendar ในเว็บไซต์ของเรานั้นง่ายมากเลยก็จะเหมาะสำหรับคนที่ใช้งาน Google Calendar บ่อยๆนะครับแล้วก็มีการอัปเดตเพื่อให้ผู้ชมเว็บของเราได้รู้ว่าเรามีการเคลื่อนไหวทำอะไรบ้างนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการใส่ Google Calendar ในเว็บไซต์ของเรานะครับใส่ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมถ้าใครมีคำถามนะครับก็สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้ดูด้วยนะครับแล้วที่สำคัญครับอย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆหรือว่าเทคนิคใหม่ๆมาเราก็จะได้รู้ทันทีเลยครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับสวัสดีครับ